สวัสดีครับพวกผมนะครับต้นมะนาวอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูลูกนกเขาชวานะครับที่ยังตัวเล็กๆนะครับทำยังไงให้มันหากินอาหารเองเป็นเร็วที่สุดนะครับ ผมใช้วิธีการนะครับใส่อาหารแบบนี้นะครับไว้ในหลายๆนะครับหรือว่าไว้กับพื้นก็ได้นะครับไว้กับพื้นแล้วก็หาของรองเหมือนกระดาษก็ได้นะครับแล้วก็เทอาหารไว้กับพื้นหลายๆนะครับแล้วก็ให้เห็นให้มีน้ำให้เห็นนะครับถ้าบ่มีนกพี่เลี้ยงนะครับก็สามารถปล่อยไปเลยนะครับ นกเขาชวาที่รุ่นเนี่ยนะครับรุ่นออกขนปีกนะครับเนี่ยรุ่นกำลังหัดบินนะครับในรังเนี่ยนะครับสามารถกินเองเป็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเขาใหญ่หรือนกเขาแขกก็ตามนะครับพวกเนี้นะครับสามารถหัดกินเองเป็นได้อย่างเร็วมากนะครับโดยที่เราไม่ต้องป้อนก็ได้นะครับเพราะบางคนก็จะสงสัยว่านกโตแล้วทำไมถึงต้องป้อนนะครับถึงบ่กินเองนะครับจริงๆนกเขาอ่ะสามารถกินเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับตั้งแต่ เพิ่งหัดบินก็สามารถกินเองได้นะครับโดยที่เราใส่อาหารไว้หลายๆให้มันเห็นนะครับแล้วก็จับปากนะครับมาตรงน้ำให้สามารถดูว่ากินตรงนี้กินน้ำได้นะครับแล้วก็จับอาหารมา ที่อาหารไว้นะครับแล้วก็จับนกมาไว้ตรงอาหารนะครับเหมือนว่า ถ้าไม่ให้มันเห็นนะครับว่าตรงนี้คืออาหารนะครับนกก็จะรู้จักหัดกินนะครับนี่รู้จักตัวน้อยๆเนี่ยครับอาหารเต็มกระเพาะเลยนะครับนี่ น้อยๆอาหารเต็มกระเพาะเลยกินเองผมไม่ได้ป้อนนะครับ3 วันแล้วที่แยกออกมาตั้งแต่น้อยๆนะครับก็คือนี่ดูดิ ทุกตัวเต็มกระเพาะหมดเลยนะครับเต็มกระเพาะหมดเลยกินเองนะครับตัวนี้เป็นชวาลูกโทนนะครับเป็นชวาลูกโทนกับ อาจารย์ที่แกอยู่แถวโนนไทยนะครับแกสั่งจองไว้นะครับพรุ่งนี้แกจะมารับตัวนะครับเป็นนกเขาชวาลูกโทนพวกนี้เป็นนก ไม่แม่นเสียงป่าเหมือนบ้านเราครับเป็นพวกเสียงสำเนียงไปพังเป็นนกใต้นะครับเป็นนกใต้เป็นสำเนียงนกใต้นะครับผมก็เพาะพันธุ์อยู่คู่นึงนะครับพ่อแม่พันธุ์เสียงใต้นะครับก็ได้ลูกเรื่อยๆนะครับตัวนี้ตอนแรกออก2ตัวนะครับตัวนึงตกรังตั้งแต่น้อยๆนะครับตกเข้าไปในลูกนะครับผมช่วยมาบ่ทันนะครับก็เหลือตัวเดียวเป็นลูกโทนนะครับก็แกก็จะเอาไปเลี้ยงต่อนะครับไปเลี้ยงไปต่อจากผมนะครับซึ่ง เอาไปก็คือบ่ต้องป้อนอาหารแล้วนะครับกินอาหารเองได้แล้วนะครับถึงมองที่มองดูยังเหมือนตัวน้อยๆนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วพวกนี้เห็นไหมครับนี่กินเองนะครับเนี่ยกินอาหารอิ่มแล้วก็กินน้ำเองโดยที่บ่ต้องป้อนนะครับพวกนี้ นี่อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับก็รุ่นเดียวกันก็แยกมาให้กินน้ำพร้อมกันนะครับนี่อาหารก็ใส่ไว้แบบนี้แหละนะครับใส่ไว้เสร็จก็จะพากันกินเองโดยที่เราบ่ต้องป้อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราบ่ใส่อาหารในแบบเนี้ยนะครับเราล่อให้กินในกระป๋องบางที่นกบ่เห็นนะครับนกจะบ่เห็นเราต้องใส่กระป๋องใหญ่ๆให้ใหญ่ๆให้มองเห็นนะครับนกจะค่อยหัดกินพอเวลาหิวครับค่อยจิกกินจิกกินจนเรียนรู้การกินไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอาหารที่ผมใช้ให้นกลูกนกกินก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็ มีปลายเข่านะครับเมล็ดหญ้ามิลเล็ตนะครับแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับมีหัวอาหารลูกไก่มีข้าวโพดบดนะครับก็ ซึ่งเมล็ดหญ้ามิลเล็ตเนี่ยนะครับ ถามว่ามีหรือบ่มีในบอก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ใส่ผสมผสานไปให้นกอยากกินอะไรก็ให้เลือกกินนะครับก็แต่ละลักก็จะเป็นปลายเข่านั่นแหละครับปลายเข่าแล้วก็หัวอาหารลูกไก่นั่นแหละครับหาให้ลูกนกกินนะครับเพราะว่าพวกนี้ทำให้ลูกนกค่อนข้างแข็งแรงนะครับโตเร็วนะครับนกจะสมบูรณ์นะครับใหญ่ไวแล้วก็ การที่นกกินอาหารเองเป็นเร็วที่สุดก็คือทำให้เราบ่ต้องป้อนทุกวันนะครับทำให้เราง่ายในการเขาเรียกว่าการ บ่ต้องตามป้อนตลอดนะครับนี่แหละครับวิธีการฝึกลูกนกให้กินอาหารเองง่ายๆแบบนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมต้นบ้านนอกอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ